ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ปัญหาที่เจอกันเวลาเติมน้ำมันนะคะก็คือเรื่องของการโกงเงินเติมน้ำมันมีชายคนนึงค่ะในกรุงเทพนี่เองนะคะเขาจะเติมน้ำมัน300 บาทแต่ว่าเด็กปั๊มเนี่ยเติมให้แค่200โกงไป100 บาทเถียงไปเถียงมาไม่ยอมรับสักทีจนตำรวจมาถึงยอมรับสารภาพไปดูภาพค่ะ
เมื่อกี้เติมน้ำมันเท่าไหร่นะ
200พี่
200
ใช่ครับ
พี่สั่งเท่าไหร่
ไม่รู้ผมเห็นอย่างนี้ 200
ฮะคุยดิเมื่อกี้พี่สั่งเท่าไหร่
200
เมื่อกี้พี่สั่งน้ำมันเท่าไหร่
อ๋อพี่ไม่ต้องถ่ายรูป
ฮะ พี่สั่งน้ำมันเท่าไหร่อย่างงั้นพี่จะเอาเรื่องนะ ถ้าคุยไม่ดีเอาเรื่องนะ
อ๋อพี่
เมื่อกี้พี่เติมเท่าไหร่พี่สั่งเท่าไหร่
ผมเห็น200พี่บอก
พี่สั่งเท่าไหร่เอาความตรงเมื่อกี้ยอมรับอยู่
ไม่ใช่พี่
พี่สั่ง300แต่เติมพี่200ยักไป100ถ้าจับไม่ได้กิน 100ถูกไหมหรือไม่ยอมรับหรือจะต้องเปิดกล้องเรียกตำรวจ
พี่ไม่ต้อง
อย่าคิดว่าไม่รู้นะ
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปบางช่วงบางตอนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มแห่งหนึ่งนะคะบริเวณก่อนขึ้นสะพานภูมิพลพระราม 3 กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะลูกค้าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ไลฟ์ไปด้วยใน Facebook ระหว่างที่เถียงกับเด็กปั๊มคนนี้ซึ่งเป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพราะว่าจับได้ว่าโกงสั่งเติมน้ำมันไป300เด็กปั๊มเติมให้แค่200แล้วก็คิดเงินเต็ม300เลยนะคะเพราะว่าเขาจำได้จ่ายไปเป็นแบงค์พันทอนเงินมาให้700สรุปโดนโกงไป100ค่ะพอลูกค้าหนุ่มทักท้วงเพราะเห็นว่าเกน้ำมันเนี่ยแทบไม่ขยับเลยเด็กปั๊มก็รีบไปกดตรงตู้เติมน้ำมันให้เป็นเงิน200
ยอมรับเลยลูกผู้ชายคุย เมื่อกี้พี่สั่งอะไร
บาททันทีค่ะเพื่อจะเปลี่ยนไงจะได้ยืนยันว่าอ๋อเราเติมให้200ก็ลูกค้าสั่งเติม200ไงไม่ได้โกงนะคะ
มันมากดตรงเนี้ยไม่รู้อะไรมันขึ้นยอดนี้เลย
นี่ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กัน
นะ ตอนแรกมันไม่ใช่หน้านี้นะ ตอนแรกอะตรงเนี้ยมันขึ้น300มึงเงียบ
ตอนนี้มาทานก่อน
มึงเงียบ มึงเงียบก่อนให้กูพูดก่อนแล้วมึงค่อยพูดไอ้ตรงเนี้ย มันขึ้นเป็น300ตรงเนี้ยไม่มีไม่ขึ้น
ไม่ใช่
มึงเลิกพูดก่อนกูฟังกูพูดให้เขาฟังก่อนแล้วพอผมจับได้ปุ๊บมันมากดตรงเนี้ยไม่รู้อะไรมันขึ้นยอดนี้เลย
สุดท้ายนะคะเด็กปั๊มก็เอาเงินทอนมาคืนเพิ่มให้อีก 100แล้วก็อ้างว่าลูกค้าสั่งเติมน้ำมันแค่ 200จริงๆแต่งานนี้ลูกค้าหนุ่มไม่ยอมค่ะเพราะว่าเห็นชัดๆเลยว่าโกง
แล้วมันก็จะ คืนผมมา100 ทำแล้วจะทำกับใครอีกไหม
ยืนยันว่าสั่งเติมน้ำมันไป 300เด็กปั๊มนั่นแหละเม้มเงินทอนไว้ 100 เห็นกับตาถ้าไม่
ไม่ใช่ผมไม่ได้ทางใครผมไม่ได้ทางจริง
แล้วถ้าพี่ไม่เห็นนะ
ทักท้วงก็คงไม่คืนเงินให้ค่ะ
ถ้าพี่ไม่ดูแล้วพี่
ผู้เสียหายก็พยายามเจรจาให้เด็กปั๊มรายนี้ยอมรับผิดแล้วจะไม่เอาเรื่องจนเด็กปั๊ม
ๆไม่กลัวไม่กลัว
ขอโทษทำไง
ยอมพูดขอโทษแต่ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองโกงค่ะ
นะ ขอโทษนะพี่ฮะโอเค
ทำแล้วจะทำกับใครอีกไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้ทางใครผมไม่ได้ทางจริง
แล้วถ้าพี่ไม่เห็นนะ ถ้าพี่ไม่ดูแล้วพี่ออกไปเลยอะ
ๆอ่ะ
ฮะถ้าพี่ไม่ดูยอดเงินอะ
ไม่รู้ ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เอาเงินพี่
ยังไม่ยอมรับเนาะ
ไม่ใช่ผมไม่เอาเงินพี่ผมผิดผมผิดผมขอโทษ
ผิดไหมผิดไหม ทำอีกไหมจะทำอีกไหม
ไม่ถามผมไม่ถาม นะ
สัญญา
เออ สัญญา ไม่ต้องมาสัญญาสัญญา
ดูเหมือนเรื่องจะยาวนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ
ครับ
พอตำรวจมาถึงตอนแรกที่เด็กปั๊มปฏิเสธเสียงแข็งก็กลายเป็นเสียงอ่อยเลยค่ะ ยอมรับว่าโกงจริง โดยให้เหตุผลว่าที่ตอนแรกไม่ยอมรับ เพราะว่าอายที่ถูกผู้เสียหายนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ โดยล่าสุดมีรายงานนะคะว่าเด็กปั๊มคนนี้โดนเจ้าของปั๊มไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่
นะสุดท้ายก็สิ่งที่ทำไว้มันก็ออกมาผลแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมคงต้องระมัดระวังกันด้วยเราไปเติมน้ำมันก็คงจะต้องดูไอ้ตัวมิเตอร์มันหน่อยนะว่าเติมได้กี่บาทกันแน่นะฮะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ครับใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ